ดาราสาวฝากถึงคนขี้นินทาสวยรวยเก่งเบอร์นี้ไม่พ้นขี้ปากชาวบ้าน ตอนนี้ดารา พิธีกรสาวหนูเล็กก่อนบ่าย ภัทรวดีปิ่นทอง นอกจากงานในวงการบันเทิงแล้วเธอยังมีอีกหลายธุรกิจที่ดูแลบริหารเองทั้งขายของออนไลน์ทำแบรนด์เสื้อผ้าและสกินแคร์ยกให้เป็นอีกหนึ่งสาวเก่งแกร่งขยันสุดๆ แต่ถึงจะดีแค่ไหนก็ยังมีคนขี้อิจฉานินทาอยู่ดีเรื่องนี้สาวหนูเล็กได้โพสต์เอาไว้ว่า ได้ยินบางคนเขานินทามาฮ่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 าฟังก็ตลกสงสารความสุขมันต่างกันนะคนเราบางคนสุขที่ได้หรูหราสุขที่ได้ดูดีสุขที่ได้มีรูปสวยๆหนูก็อยากมีเหมือนเขานั้นละแต่ว่าตัวตนมันทำได้แค่นี้ในเรื่องสวยงามหรูหราหนูมีทุกอย่างเหมือนคนอื่นแหละแต่หนูก็ดูดีได้แค่นี้มันหนีตัวตนไม่พ้นหรอกกกกไม่ชอบมันเหนื่อยแบบนี้แหละความสุขของหนูที่ไม่ต้องพยายามก็มีความสุขเท่าเพื่อนดีไม่ดีมีมากกว่าเพื่อนอีกแต่แค่ไม่ได้บอกเพราะคุณไม่ได้ถาม ฮ่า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 จบนะพวกขี้นินทาสมัยนี้ยังมีเวลานินทากันอีกนะ ตลก